สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆวันนี้ผมแบงค์รถมือสองทุกรุ่นนะครับ มีรถเก๋งใช้งานราคาประหยัดมานำเสนอเพื่อนๆสักหนึ่งคันนะครับ คันนี้บอกไว้เลยนะครับว่าถูกมากๆนะครับ 59,000 บาท คันนี้เป็น Chevrolet Aveo นะครับ ปี 2006 รถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ 59,000 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ รถเดิมๆนะครับ ใช้น้ำมันล้วน เอกสารครบนะครับ พร้อมโอน กระจกไฟฟ้าระบบไฟใช้งานได้ครบปกตินะครับ ภายในสะอาด แอร์เย็นเพลงเพราะ ภายในเดิมๆเลยนะครับ เบาะลายจุด รถขับดีนะครับ ขับทางไกลได้เลย 59,000 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับใครที่งบน้อยกำลังหารถมือสองอยู่นะครับ ไม่น้อยนะครับ ไม่190,000แท้ๆเลย เอกสารครบพร้อมโอน ใครสนใจดูรถได้ที่ลำลูกกาคลอง7นะครับ มีบริการส่งถึงบ้านทั่วประเทศไทยนะครับ ค่าส่งตามตกลง โอเคครับผม ใครสนใจก็โทรติดต่อมาได้เลยนะครับ 094 047 7970 โอเคครับ